สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้ครูเจียงจะพาพวกเรามาดูวิธีการต่อสายที่เป็นสายขนาดเล็กๆนะครับ สาย 2.5 สายเป็นสาย TSW หรือสาย 1.5 นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นสายขนาดเดียวกันถ้าต้องมาต่อกันนี่คือตัวอย่างที่ต่อเสร็จแล้วเป็นสายดินสายกราวนะครับ นี่ในการตัดเนี่ยสายที่มันยาวๆอันดับแรกเราต้องตัดก่อนนะ ถ้ามันยาวๆเงี้ยวิธีการเนี่ยของครูเจียงนะก็คือดูขนาดกล่องครับ ขนาดกล่องนี้ เนี่ย4 นิ้วเราก็จะเผื่อสายเท่ากับขนาดกล่องเนี่ยนะครับ เนี่ยสังเกตว่าครูเจียงเนี่ยจะไม่ปล่อยสายไว้ยาวให้เยอะถ้ายาวเยอะก็คือนั่นคือกำไรของเราที่หายไปนะฮะนั้นเราจะปล่อยสายทิ้งไว้ยาวจนเกินไปเพราะตัดมันจะเสีย นะครับจริงอยู่มันเอาไปใช้งานได้บ้างเล็กน้อยนะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือเอาไปชั่งกิโลใช่ไหม <laughs> แต่ทีนี้ดูนะฮะวิธีการก็คืออย่าเผื่อไว้เยอะแล้วก็ตัดไว้แค่นี้พอ ที่สำคัญคือถ้าไว้เยอะเดี๋ยวกล่องมันจะเต็มไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ยนี่ก็เหมือนกันครับเราก็จะตัดเผื่อไว้ประมาณนี้แหละ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตามตัดด้วยนะจะตามตัดแต่ทีนี้ หัวใจสำคัญวันนี้ที่อยากจะโฟกัสคือเราจะมาต่อสายซึ่ง อันดับแรกก็คือเมื่อตัดเสร็จแล้วเราจะต้องปอกสายครับ ครูเจียงเคยไปสอบมาตรฐานฝีมือไม่ผ่านอยู่ข้อหนึ่งโดนหักคะแนนก็คือปอกสายอย่างนี้ครับทุกคนครับครูเจียงไปปอกสายอย่างนี้คิดว่าสวยนะปอกก็หมุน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 อย่างนี้ แล้วออกมาอุ้ยสวยที่ไหนได้การปอกวันนี้โดนหักคะแนนครับตอนนั้นอะสมัยเรียนครูเจียงอยู่เรียนอยู่ขอนแก่นโดนครูหักคะแนนเพราะปอกนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคัตเตอร์นี่มันจะไปกรีดเอาอีตัวทองแดงเนี่ยมันจะทำให้ทองแดงเนี่ยเวลาเราพันเนี่ยมีโอกาสที่จะหักได้สูงมากบางทีเราพันเสร็จแล้วมันไม่หักก็ไม่เป็นไรก็จริงอยู่แต่ หารู้ไหมว่ามันมีโอกาสที่จะหักในอนาคตเพราะนั้น การต่อโทษทีการปอกสายเมื่อสักครู่นี้ไม่ผ่าน เนี่ยที่ผ่านเนี่ยการปอกสายต้องปอกยังไงการปอกสายที่ถูกต้องดูนะฮะตัวนี้ที่ผมจะปอกแล้วอ่ะนั้นผมก็จะปอกประมาณเนี่ยประมาณ2 เซนนะประมาณนี้นะ ให้คัตเตอร์เนี่ยนะทำองศาประมาณ30 องศาออกจากตัวเราแล้วก็ปอกออกไปอย่างนี้นี่นะฮะเหมือนกับเราเหลาดินสอเหมือนกับเราเหลาดินสอแบบนี้ มันดูแผลออกครับว่าความแตกต่างระหว่างการตัดนะ สายกับ2แบบเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะมันมีความแตกต่างกันนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยฮะมันมีความแตกต่างกันอ่ะนี่พอ เรา ปอกสายเสร็จอ่ะเราก็ให้ทำการรวบอ่ะผมจะทำการต่อสายขนาดเดียวกัน 2.5 ที่เป็นสายเบอร์ 2.5 รวมกันนะครับมี4เส้นนะครับตอนนี้ให้เราทำการรวบเข้ามาอย่างเงี้ยครับ รวบมาให้ปลายที่เราปอกเนี่ยมันอยู่ในระดับเดียวกันแบบนี้ นี่นะฮะ รวบให้มันอยู่ในระดับเดียวกันแบบนี้เห็นไหมฮะ จากนั้นอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการต่อสายนะครับเนี่ย ทำให้เป็นเกลียวอย่างนี้ก่อนนะเนี่ย ก็คือครีมครับไม่ใช่ครีมนะครับถ้าครีมนี่เป็นครีมทากันหน้านะครับนี่ครีมนะฮะพันครับนี่พันอย่างนี้ฮะ พันเข้าไป แบบนี้ ให้มันเป็นเกลียวให้มันเป็นเกลียวครับนี่เวลาที่หมุนเนี่ยไอ้สายไฟเขาจะหมุนตามด้วยครับจะเป็นเกลียวนี่มันจะเป็นตัวที่กอดรัดกันมาให้มันหลุดด้วยนะมันจะเป็นตัวที่กอดรัดกันเอาไว้นะครับเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเหมือนกับเราไปไหนมาไหนเนี่ยครับไปเยอะๆนะฮะไม่ต้องกลัวใครเลยนะครับเนี่ยครับสายไฟก็เหมือนกันเฮ้ยมันเกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวกันนะครับพอเราพันแบบนี้เสร็จปุ๊บมันยาวไปนะฮะเราเผื่อไว้ประมาณสัก1 เซนพอนะ1 เซนหน่อยๆนะกะเอากะเอาครับช่างกะครับเนี่ยฮะแล้วเราก็ทำการตัดออกโชะ นี่พอตัดออกทำไงอุปกรณ์ต่อไปที่เราจะใช้ก็เขาเรียกว่า wire nut wire nut นี่ฮะ เป็นอย่างนี้มองเห็นไหมฮะนี่ wire nut แน่เราก็สวมสวมเข้าไปสวมไม่เฉยมันไม่เข้านะสวมไม่เฉยไม่เข้านะต้องทำไงครับ เอากาวมาแปะใช่ไหมไม่ใช่นะครับก็ต้องหมุนเข้าไปเงี้ย หมุนเข้าไปนี่แบบนี้โอ้ยแน่นครับแบบนี้แน่นครับเนี่ยเป็นตัวอย่าง นี่ตัวอย่างที่หนึ่งครับเนี่ยไอตัวที่เสร็จก็คือสายกราวเนี่ยนี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็หมุนเข้าไปเนี่ยหมุนเข้าไป นะครับแบบนี้ มาดูอีกสักนิดหนึ่งครับเมื่อกี้นะที่เราบอกไปแล้วอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับเมื่อกี้บางคนอาจจะมองไม่ทันนี่ครับเราจะมาทำการต่อที่ส่วนที่เป็นนิวตรัลบ้าง นี่สี่เส้นเข้าด้วยกันเหมือนกันครับเราก็ทำการรวบนะรวบสาย สี่เส้นเนี้ยอันนี้สี่เส้นอย่างนี้แค่สี่เส้นนะครับเข้าด้วยกันแล้วเราก็เหมือนเดิมครับอุปกรณ์คือคีมรอบที่สองครับ หมุนปื๊ดนะ กำแน่นๆกำแน่นๆมือซ้ายจับให้มั่น ปื๊ดหมุนนะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งพอแล้วนะครับก็ตัดทีนี้ฮะตัด เล่นคนเดียวอ้าวนี่ครับสวยงามพอเสร็จแล้วทำไงฮะเราก็เหมือนเดิมครับไวนัทเข้าไป แล้วก็เหมือนกันครับไอ้พวกที่เหลือก็จะทำแบบนี้สวยงามแล้วเดี๋ยวค่อยจัดใส่ในบล็อกนะครับแบบนี้เดี๋ยวค่อยจัดเอาละครับนี่คือวิธีการต่อสายง่ายๆที่เอามาฝากพวกเราวันนี้ครับอย่าลืมครับเราเป็นช่างไฟ เราอย่าทำให้ ใครมาว่าเราได้ว่าไฟฟ้าลัดวงจรไฟฟ้าลัดวงจร ช่างไฟฟ้าเรามักจะเป็นจำเลยของสังคมตลอดเลยเพราะฉะนั้นครับเราจะต้องทำให้ได้มาตรฐานสำหรับคลิปนี้ครับฝากไว้นะครับสวัสดีครับ